ถ้าเวียดนามมีอนาคตที่สดใสเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยจุดหนึ่งที่ต้องสังเกตคือปีที่แล้วฝรั่งขายหุ้นเวียดนามเยอะมากแสนสามหมื่นกว่าล้านปีนี้ขายต่อแล้วดองก็อ่อนค่าแบบรุนแรงเนี่ยฝรั่งเขาเห็นอะไร ผมว่าเวียดนามมันอยู่ในช่วงที่ท้าทายแล้วก็สิบตัวแรกเนี่ย Market Cap มัน ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเวียดนาม คือเวียดนามต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเขาดีเขาร้อนแรงแล้วเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับถ้าเทียบให้เห็นภาพเนี่ยเขาก็คล้ายจีนช่วงหนึ่ง ถ้าเราไปลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ในจังหวะนี้คิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหรือถ้าเราเชื่อว่าตลาดหุ้นเวียดนามร้อนแรงไปหน่อยอาจจะรอให้มันพักฐานเพราะมันมีมาจิ้นเยอะใช่ไหม ผมว่าลมใต้ปีกที่เคยหนุนเวียดนามเนี่ยตอนนี้มันดูเป็นลมต้านนิดๆแต่สิ่งที่เวียดนามวางกลยุทธ์เนี่ย
Follow the money.
ตอนนี้วิวพี่มี่กับหุ้นเวียดนามเป็นยังไงบ้างคะ
คือเวียดนามต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเขาดีนะเขาร้อนแรงแล้วเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับถ้าเทียบให้เห็นภาพเนี่ยเขาก็คล้ายจีนช่วงหนึ่งสมัยก่อนจีนเนี่ยก่อนปี สองพันแปด เนี่ยจีนโต double digit ทุกปีนะครับคุณกีตาร์โตแรงมากแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวด้วยวิกฤตยุโรปวิกฤตอเมริกาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จี ดี พี โลกมันหดตัวจากการโตจาก สี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยจีนเขาปรับแผนแบบหนึ่งเขาบอกว่าเงินต่อไปนี้เขาจะโตแบบมีคุณภาพแล้วโตแบบ stable แล้วก็เหลือเจ็ดเหลือแปดเหลือหกเหลือห้าจนปัจจุบันตอนนี้เขาก็พูดแถวๆตัวเลขห้าเนาะ เวียดนามเนี่ยต้องยอมรับว่า เขาก็ยังโตจากภายนอกเนาะจริงๆ จี ดี พี เวียดนามโครงสร้างมันก็มาจากการส่งออกเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็น เอฟ ดี ไอ เป็นนู่นเป็นนี่เนาะ เก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ประโยชน์เต็มๆจากเรื่องทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหมที่กดดันจีนแล้วคนก็ย้ายมาที่เขาแล้วก็ผลิตของแล้วส่งไปอเมริกาส่งไปทั่วโลก ตอนนี้ทิศทาง ก็น่าเซอร์ไพรส์เพราะเวียดนามเป็นหนึ่งในคนที่ไปหาอเมริกาเป็นคนแรกนะให้หมดทุกอย่าง ยอมหมดทุกอย่างทุกท่า ให้สนามกอล์ฟให้นู่นให้นี่คือพูดมาเถอะว่าอยากได้อะไรให้หมดเลยแต่กลายเป็นว่าพอผลเจรจาภาษีมาเนี่ยค่อนข้างจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมขนาดประเทศไทยเราไม่ได้เปิดหมดเราได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนามนี่คือโหให้หมดทุกอย่างยังเสีย ยี่สิบ transshipment อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่า ลมเขาเรียกลมใต้ปีกที่เคยหนุนเวียดนามเนี่ยตอนนี้มันดูเป็นลมต้านนิดๆแต่สิ่งที่เวียดนามวางกลยุทธ์เนี่ยกลับต่างจากจีนคือจีนตอนนั้นพอพอเศรษฐกิจโลกโตช้าเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้กลยุทธ์คือ ถอยลงมาเดินช้าลงแต่มั่นคงขึ้นแต่เวียดนามบอกเดี๋ยวจะเดินให้เร็วขึ้น เดี๋ยวถ้ามันโตน้อยนะ จริงๆเขามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจห้าปีนะ
อืม
ที่ผ่านมาเขาตั้งตั้งโต หกจุดห้า ถึง เจ็ด อะไรประมาณนี้
ค่ะ
พอดีห้าปีที่ผ่านมามันโต ห้าจุดเจ็ด เพราะมันมีโควิดนะปีนี้เขาบอกอัดไปเลยโตให้ได้แปดจะทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจห้าปีให้มันบรรลุผลแล้วข้างหน้าเนี่ยเขาอยากโตแบบ
อืม
double digit เลยนะโตแปดโตสิบโตอะไรเงี้ย ก็เขาก็เร่งแผนลงทุน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านทำ entertainment complex ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะแยะไปหมดซึ่งซึ่งต้องอย่าลืมว่าทั้งหมดทั้งปวงอ่ะ จี ดี พี เวียดนามจุดตั้งต้นมันก็ยังมาจากการส่งออกต้องเติบโตเยอะแบบที่ผ่านมาก่อนเนาะที่ผ่านมาโต double digit ติดต่อกันหลายปีนะ เอฟ ดี ไอ จะต้องโตเหมือนที่ผ่านมาก่อนซึ่งวันนี้ก็เริ่มมีข้อสงสัยอย่างถ้าถ้าได้สัมภาษณ์คุณจูน ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ย คุณจูนเขามีตั้งเป้ายอดขายของ ดับเบิลยู เอช เอ ปีนี้ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ ต้นปีเขาบอกประเทศไทยก็ หนึ่งพันหกร้อย นิดๆเวียดนามสัก หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ประเทศไทยอ่ะเขาพูดแล้วนะล่าสุดถ้าใครใครไปฟัง Opp Day เนี่ยเขาบอกเขาคิดว่า สองพันสามร้อยห้าสิบ ยังคงเป้าเดิมนะ แต่ประเทศไทยเนี่ยชัดเจนแล้วว่าดีกว่านั้นแน่ๆ ไม่ใช่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆแน่ๆอาจจะไปจบที่ สองพัน หรือใกล้ๆ สองพัน ไร่เลย แต่เวียดนามก็น้อยกว่านั้นแน่ๆเพราะตั้งแต่ trade war มาเนี่ยทุกคนก็ชะลอนะนี่ผมไม่ได้พูดนะลองไปหา fact ดู ดับเบิลยู เอชเอ
ค่ะ
พูดอย่างนี้นะ ซึ่งถ้าถ้า เอฟ ดี ไอ กับ ส่งออกมันไม่ได้โตแบบช่วงที่ผ่านมาแล้วเราแล้วเราไปกู้เงินเยอะๆมาเพื่อเพื่ออัด เศรษฐกิจอัด จี ดี พี มันมันจะยิ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาเพราะว่าเราต้องเราต้องมองในภาพนี้ว่า
อืม
ถ้าถ้าเวียดนามแข็งแกร่ง ถ้าเวียดนามมีอนาคตที่สดใสเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยจุดหนึ่งที่ต้องสังเกตคือปีที่แล้วฝรั่งขายหุ้นเวียดนามเยอะมากแสนสามหมื่นกว่าล้านเนาะปีนี้ขายต่อแล้วดองก็อ่อนค่าแบบรุนแรงเนี่ยไอ้ฝรั่งเขาเห็นอะไรแต่คนที่มาซื้อหุ้นนี่คือใครคือคนเวียดนามเองใช่ไหมเปิดพอร์ตทะลุสิบล้านคนไปแล้ว ใช้ margin สูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งที่แล้วคุยกับคุณกีตาร์คือผมบอกว่ามันแตะสามแสนกว่าล้านบาทเนาะ
ค่ะ
เทียบเป็นเงินบาทจะได้เห็นภาพชัดวันนี้สี่แสนกับหกพันล้าน
ค่ะ
คือเยอะกว่าวันนั้นขึ้นไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเทียบกับประเทศไทยในอดีตตอนที่ตลาดเราร้อนแรงเนี่ยเราเคยใช้
ค่ะ
margin เป็นเงินบาทสูงสุดประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ค่ะ
ปัจจุบันเหลือ ห้าหมื่นแปดพัน นะ มันก็มันก็เรียกว่าคนเวียดนามใจถึงแล้วกันเอางี้ก็ชื่นชมเขาใจถึงแล้วก็เอ่ออัตราการใช้เงินกู้ต่อทุนเนี่ย มันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคุณกีตาร์มัน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่ามันก็มีมีจุดเปราะบางตรงนี้แล้วกันผมไม่ได้บอกว่าการใช้
อืม
margin แปลว่าเศรษฐกิจไม่ดี ไม่การใช้
ค่ะ
margin ไม่ได้แปลว่าพื้นฐานไม่ดี พื้นฐานดีก็คือพื้นฐานดี ใช้ margin ก็คือเพิ่มความเสี่ยงมันคือคนละเรื่องกันเนาะมันก็คือ
อืม
ต้องแยกระหว่างสองเรื่องนี้คือพื้นฐานดีถ้าไม่มีคนใช้ margin มันก็มันก็ดีอ่ะมันก็ healthy ดี แต่ถ้าพื้นฐานคุณดี แต่มีคนใช้ margin ที่แบบ overload อ่ะมันก็เป็นจุดที่คุณต้องระวังตัวเองด้วยอะไรเงี้ยเวียดนามตอนนี้ก็เป็น character ประมาณนั้นนะแล้วก็ เอ่ออีกอันหนึ่งที่ต้องตั้งข้อสังเกตคือเข้าใจว่า outstanding loan growth มันโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า เอ่อตัวหนี้เสียมันโตเร็วกว่า ทุกลำดับชั้นเลยนะ ตั้งแต่ตั้งแต่พวกหนี้ค้างชำระ หกสิบ วัน เก้าสิบ วันอะไรคือเพิ่มทุกลำดับ แต่ อี ซี แอล ไม่เพิ่ม เพราะมาตรฐานบัญชีก็อาจจะไม่ได้ใช้ ไอ เอฟ อาร์ เอส เก้า แล้วก็ Basel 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 ของบ้านเราใช้ Basel สาม เขาจึงใช้ Basel สอง เนาะ
อืม
เราอาจจะมีนโยบายทางบัญชีที่มองไปที่อนาคตมากกว่า ของเขาอาจจะเป็นเวียดนาม Accounting Standard ที่อาจจะต้องรอตัวเลขบางอย่างออกมาเนาะอันนี้ก็เป็นข้อความเสี่ยงครับ
ค่ะ
แต่เวียดนามก็ก็ขึ้นมาเยอะอ่ะก็ขึ้นมาเยอะก็ดีใจกับคนที่มีด้วย
ค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นข้อมูล fact แหละ แต่ไปต่อหรือมันจะลงเนี่ยเราเราไม่รู้จริงๆ แต่เรารู้ว่ามันมีข้อมูลพวกนี้เผื่อท่านยังไม่ทราบ ท่านจะได้เอาเอาสิ่งที่เราคุยกันไปหาข้อมูลเพิ่มเนาะแต่ก็แต่ก็เออก็มีมันมันทุกที่มันก็มีความเสี่ยงของมันอะแต่ของบ้านเราอาจจะแข็งแกร่งค่าเงินแข็งแกร่ง
ค่ะ อืม
ทุนสำรองแข็งแกร่งโอ้แต่ปัญหาก็เยอะแยะเหมือนกันมันก็ก็ก็พูดแทนแทนอย่างนั้นไม่ได้ไม่มีขาวไม่มีดำมันก็คงเป็นเป็นเทาหลายๆเฉดเนาะว่าใครเทาเข้มใครเทาอ่อนครับ
ค่ะ ก็ เอฟ วาย ไอ นะคะ for your information นะคะ อะไรที่เป็นจุดสังเกตได้นะคะ อ่า พี่มี่พอจะมีข้อมูลนะคะ ก็มาแชร์กับพวกเรานะคะ นิดนึงตรงที่เรื่องของโครงการที่เวียดนามลงทุนนะคะ เพราะว่าดูเป็นข่าวใหญ่เม็ดเงินก็มหาศาลนะคะ หนึ่งจุดสองแปด เอ่อ trillion ดองนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตั้ง สองร้อยห้าสิบ เมกะโปรเจกต์ แล้วก็คือมีเป้าหมายที่ท้าทายนะคะ เดี๋ยวปี สองพันสี่สิบห้า จะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว จะหลุดกับกับดักรายได้ขั้นกลางนะคะ แล้วก็คือดูรูปแบบของการลงทุนนะคะ ก็ดูกระจายไปในสิ่งที่เป็นเป้าหมายการเติบโต แล้วก็ดูไม่ใช่เพียงแค่รัฐลงทุน ดึงเอกชนลงทุนด้วย ดึงต่างประเทศลงทุนด้วยนะคะ ก็ดู ดูเป็นแผนที่ดี ดูเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่มีวิสัยทัศน์นะคะ พี่มี่มันจะ เอ่อ ทำให้เขายิ่งโตไปกว่านี้ในอีกอนาคตหรือเปล่า ซึ่งถ้าเศรษฐกิจเขาโตได้ขนาดนั้นนะคะ ขนาดว่ายกระดับเป็นประเทศร่ำรวยเนี่ย ตลาดมันต้องโตไปอีก ธุรกิจบริษัท บริษัทจดทะเบียนก็น่าจะต้องโตไปอีกค่ะพี่มี่
ก็จริงๆอนาคตมันคือความไม่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ตอนตอนก่อนต้มยำกุ้งเราจะแตกเนี่ยเราก็ทำอะไรประมาณนี้แหละเราก็จะขยายนู่นขยายนี่ขยายนั่นเหมือนกันเนาะแต่บังเอิญเราโชคไม่ดีที่เราไปไม่ถึงฝั่งฝันมันก็ถอยมาก่อนแต่ก็อยากให้เวียดนามราบรื่นแล้วกันเนาะแต่แต่ทุนสำรองเวียดนามตอนนี้ก็ก็อาจจะมันมีสูตรคำนวณอยู่ว่าทุนสำรองจะต้องพอเพียงต่อ
ค่ะ อืม
อ่ายอดการนำเข้าสักสามเดือนตอนนี้เวียดนามอยู่สามเดือนเป๊ะเลยแล้วก็หนี้เวียดนามผมเข้าใจว่าเป็นหนี้ดอลลาร์อยู่สักครึ่งหนึ่งเนาะใกล้ๆครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็เราก็ไม่รู้ว่าพอจะก่อสร้างอะไรเยอะขนาดนี้คุณจะใช้ทุนจากตรงไหนจะระดมจากประชาชนเองเพราะประชาชนเขาเพิ่งรวยเนาะยังไม่มีเงินเก็บมากเหมือนประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะสะสมเวลมานานแล้วเนาะขายพันธบัตรปุ๊บก็หมดเลยแหละเพราะประเทศประ,
ค่ะ
ประชาชนเราคือเราเราหากินกันมานานมีเงินเก็บเยอะแยะแต่เวียดนามเขาเพิ่งเริ่มเริ่มเขายังซื้อบ้านไม่ครบยังอะไรไม่ครบนะถ้ากู้ต่างประเทศมันก็เพิ่มความเสี่ยงก็ผมผมบอกแล้วทุกทุกอย่างมันก็คือ อาร์ โอ ไอ ซี แหละถ้าลงทุนไปลูกค้ามาทุกอย่างเหมือนที่คิดมันก็ดีครับแต่ถ้าลงทุนไปแล้วไม่ได้มาเหมือนที่คิดมันก็มันก็ผิดแต่ผมไม่มีความสามารถในการทำนายอนาคตไกลระดับนั้นเนาะก็ก็อยากให้เขาได้ดีครับผมผมผมเชื่อว่าถ้าเขาได้ดีสุดท้ายประเทศไทยได้ด้วยเนาะคือถ้าเวียดนามเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะอีกหน่อยคนเวียดนามก็มาเที่ยวเราเราก็เจริญขึ้นอะไรทำนองเนี้ยอาจจะสมมุติถ้าเวียดนามต่อให้แซงไปก็ยังดีกว่าเวียดนามลบแย่อะไรเงี้ยคือถ้าเวียดนามแซงไปเขาก็ดึงเศรษฐกิจภูมิภาคนี้ให้ดีกันไปด้วยแต่ถ้าเวียดนามแย่มันจะเหมือนตอนเราเป็นต้มยำกุ้งอ่ะเราไม่ได้เจ็บคนเดียวนะคุณกีตาร์มันเจ็บมันลากไปแบบว่าเขาเรียกไงใครที่พัวพันด้วยนี่โดนหมดมันไปถึงเกาหลีอะไรอย่างนี้เลยนะก็ก็เออมันมันก็มองยากเอาเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นในการตัดสินใจเวียดนามคือเขาใจกล้าเขา
ค่ะ
aggressive บนบนภาพการเติบโตที่จริงๆแล้วมันชะลอลงแต่เขาเหยียบคันเร่งเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ แล้วคือถ้าอย่างงี้ เอ่อ กับการลงทุนล่ะคะพี่มี่ คือเขาใจกล้า เขาอาจจะทุ่มเท แล้วก็คือ bet กับการเติบโตในอนาคตนะคะ เอ่อ มันทำให้เขาดูน่าลงทุนหรือเปล่านะคะ หรือว่าคือมันทำให้เรายิ่งต้องระมัดระวังความเสี่ยงในการเติบโต หรือว่าการทุ่มลงทุนครั้งนี้
คือจริงๆมันต้องเลือกเหมือนกันนะครับเพราะว่าสิบอันดับแรกของหุ้นเวียดนามตอนนี้เนี่ยก็เป็นธนาคารไปสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มวินกรุ๊ปไปสักสองตัวเนาะที่เหลือเป็นหุ้นเหล็กมั่งหุ้นโมบายเวิลด์อะไรสลับกันไปเนี่ยจริงๆแล้วรอบนี้ของการขึ้นมาเนี่ยกลุ่มวินกรุ๊ปก็ขึ้นมาแรงมากและคำถามคือกลุ่มวินกรุ๊ปขึ้นมาด้วย story อะไรก็ขึ้นมาด้วย story ของคาดหวังการเติบโตของ Growth Driver ตัวใหม่อย่างรถยนต์ VinFast ใช่ไหม วินกรุ๊ปทั้งให้เงินให้เปล่าทั้งให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกับ VinFast เยอะแยะเลยแล้วก็รัฐบาลก็ช่วยผมไปเที่ยวเวียดนามหลายครั้งตอนนี้แท็กซี่ VinFast วิ่งเต็มเมืองเลยแล้วรถยนต์ VinFast ก็ยังขายไม่ค่อยดีเอางี้ที่เขาขายได้คือเขามาทำแท็กซี่เนาะเออเราก็ต้องไปวิเคราะห์ตรงนี้ว่าไอ้จุดที่เขามองว่าจะเป็น growth คือแท็กซี่ VinFast เนี่ยมันจะมันจะเติบโตหรือว่ายอดขายรถยนต์ VinFast มันจะไปทั่วโลกได้ไหมเพราะเขาไปอเมริกาก็ล้มเหลวแล้วเนาะรีวิวก็มาไม่ดีตอนนี้เขาปรับแผนใหม่เดี๋ยวจะมาลุย Southeast Asia อ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าอ่ะพูดตรงๆแล้วกันนะพูดตรงๆคือผมก็ไปลองนั่งรถยนต์ VinFast หลายตัวหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วนะอืม ผมคิดว่าทั้งราคาทั้งคุณภาพทั้งประสิทธิภาพทั้งรูปโฉมเนี่ยแพ้จีนทุกประตู อย่างตัวที่มาเทียบกับ Atto สามเนี่ยแพงกว่าด้วยนะแพงกว่า Atto สามแสนหนึ่ง อ่าคุณภาพประตูปิดนี่ก็กึ้มปึ้มโอ้มันมีความรุนแรงเหมือนแท็กซี่รุ่นเก่าแต่ว่าเอ่อของจีนมันก็มันก็ไม่ได้ดีเหมือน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 รถยุโรปหรือเทสลาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำได้ดีกว่าแล้วกันรูปโฉมข้างนอกดีกว่าการการ
ค่ะ
การบริการหลังการขาย ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเพราะของจีนผมว่าก็ยังอยู่ในช่วง early แต่ถ้าถามคุณกีตาร์สมมุตินะคุณกีตาร์วันนี้มีความจำเป็นต้องซื้อรถยนต์หนึ่งคันในราคาเท่ากันเลยด้วย ระหว่างแบรนด์เวียดนามกับแบรนด์จีนน่ะแน่นอนการยอมรับของผู้บริโภคอ่ะจีนมันผ่านจุดนั้นไปแล้วมันผ่านจุดที่เราไม่ไว้ใจไปแล้วงี้ดีกว่าอย่างน้อยคุณกีตาร์รอบข้างมีเพื่อนมีญาติเริ่มใช้รถจีนแล้วถูกไหมมันไม่ใช่คนแรกในในในสารระบบอะถ้าคุณกีตาร์ถอย
ค่ะ อืม
VinFast มาเนี่ยคุณกีตาร์จะเท่เลยเครือญาติจะงงเลยว่าเฮ้ยกีตาร์เอาไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะ มันมันมันเลยยังอยู่ในช่วงที่ท้าทายอะไรเงี้ยผมว่าเวียดนามมันอยู่ในช่วงที่ท้าทายแล้วก็ สิบตัวแรกเนี่ย Market Cap มัน ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเวียดนามตลาดเวียดนามตอนนี้มันแปดล้านล้านกว่าๆเนาะ ไอตัวแรกก็หกแสนกว่าล้านวินวินกรุ๊ปก็ห้าแสนกว่าล้านวินโฮมก็เกือบห้าแสนล้านคือถ้าเราไล่ไล่มาเนี่ยจริงๆรอบนี้ที่ขึ้นมาก็คือกลุ่มวินวินเนี่ยนะฮะวินกรุ๊ปวินโฮม วินคอมรีเทลเข้าใจว่าร้อยกว่าจุดของดัชนีมาจากหุ้น สามสี่ ตัวนี้เลยนะร้อย ร้อยห้าสิบจุดอะไรทำนองนี้นะครับ สามสี่ ตัวนี้เป็นตัวล่างมาที่ถ้าคุณกีตาร์ได้สัมภาษณ์อาจารย์นิเวศอาจารย์นิเวศก็พูดนะว่า อ่าหุ้นขึ้นไม่มีเราแต่หุ้นลงหุ้นหุ้นเราลงด้วย อาจารย์เลือกหุ้นได้ดีกว่าไอ้ไอ้หุ้นที่มันขึ้นนี่เยอะมากนะครับถ้าคุณฟังอาจารย์วิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพไกลๆภาพอนาคตความสามารถในการแข่งขันเทรนด์ megatrend moat five force คือดีกว่าหมดแต่ตลาดหุ้นก็ชอบเล่นตลกแบบนี้เนาะรอบนี้หุ้นที่ขึ้นก็เป็นกลุ่มวินกรุ๊ปเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เป็นกลุ่มธนาคารเนาะหุ้น super stock กลับไม่ค่อยขึ้นกลับไม่ค่อยขึ้นถ้าเรา
ค่ะ
ถ้าเราไปลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ในจังหวะนี้คิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหรือ ถ้าเราเชื่อว่าตลาดหุ้นเวียดนามร้อนแรงไปหน่อยอาจจะรอให้มันพักฐาน เพราะมันมี margin เยอะใช่ไหมถ้ามันพักฐานลงมาแล้วกลุ่ม super stock บังเอิญลงมาด้วยใช่ไหมครับเราก็เราก็อาจจะขึ้นรถได้คือทุกที่มันมีโอกาสอะแต่เราต้องมีหลักคิดมีแนวคิดเนาะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอะไรดีก็คือดีหมดอะไรแย่ก็คือแย่หมดมันมันมันมีดีและมีแย่และมันมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอครับ
Follow the money.